สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอ็ม Level ไฟว์ Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับก็เดี๋ยวจะมาเริ่มจากตัวละครของ Ninfoniel ก่อนละกันนะครับผมหลังจากที่ได้เปิดตัวละครมาแล้วก็ได้ปั้นเอาจริงๆคือยังปั้นได้ไม่ดีหรอกเพราะว่าในเรื่องของ rune แล้วก็เรื่องของ shell เนี่ยมันยังไม่ได้ดีพอที่จะทำให้ตัวของน้องเนี่ยเล่นได้ดีมากขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเท่าที่ลองสัมผัสมาแล้วประมาณหนึ่งนะครับผมก็เป็นตัวที่มีเงื่อนไขอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะอ่าในเรื่องของความสามารถของตัวละครของน้องนะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันในทีละส่วนละกันนะครับผมหลังจากที่ test กันหลายๆด้านแล้วเนาะ ยู จี Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม ยู จี Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
อันดับแรกก่อนเลยนะครับหลังจากที่ได้ลองทำการปั้นแล้วก็นำการมาใช้งานเนาะอย่างที่ผมเคยบอกว่าตัวละครตัวนี้ถ้าหากว่าเราจะนำมาเล่นนะครับผมถ้าเอาแบบจริงๆจังๆเลยนะที่แบบว่าเล่นแล้วรู้สึกว่าดีมากๆนะครับในกรณีที่คนยังไม่ได้ทำการอัพตัวของศักยภาพของ skill ที่สามและ skill ที่สองจนเต็มนะครับผมสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพบเจอเนี่ยก็คือเราจะรู้สึกได้เลยว่าทั้ง skill สามแล้วก็ skill สองของ Ninfoniel เนี่ยจะ cooldown นานมากๆนะครับผม cooldown แบบนานมากเลยห้า turn นะครับถ้าหากว่าเราอัพเต็ม Level ห้าเนี่ยมันก็จะลดเหลือสี่ turn นะครับทั้งสอง skill ซึ่งมันทำให้ระหว่างที่ตัวของ cooldown skill สามและ skill สองที่มัน cooldown นานขนาดเนี้ยตัวของ Ninfoniel เนี่ยยังไม่สามารถ save เพื่อนหรือว่า buff เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนได้ดีมากพอขนาดนั้นนะครับทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวของ shield ที่เป็นตัวของ Codex ไปก่อนนะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะมาลดในส่วนของจุดบอดตรงนี้เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถ buff skill สามได้ทั้งหมดสองครั้งด้วยกันนะครับเพื่อที่จะ burst damage ให้มอนตายเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ แต่ถ้าหากว่าเรามีเยลลี่มากพอละที่เราเนี่ยจะทำการอัพ skill สามแล้วก็ skill สองจนเต็มแต่จริงๆเนี่ย skill สองผมไม่แนะนำให้อัพขนาดนั้นเนาะถ้าจะอัพ skill สามจนเต็มแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้อัพ skill หนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาในส่วนของศักยภาพ speed จนถึงเลเวลสี่นะครับแล้วก็มาเปิดตัวของ speed สิบกับ speed ห้าตรงนี้ให้น้องได้เข้า turn บ่อยขึ้นนะครับแต่หลักๆ skill สามยังไงก็ควรจะอัพเต็มนะไม่งั้นมันจะนานเกินไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็หาสัตว์เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอาจจะเน้นในเรื่องของการที่เพิ่ม turn เร็วนะครับผมอย่างเช่นตัวของกิกะไบต์ก็ได้นะครับผมหรือว่าตัวของแจ็คเกิลการ์ดก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะมาใส่เป็นพวกที่แบบว่ากันสถานะเพิ่มเติมอย่างตัวของอาริคอนนะครับผมก็ได้เช่นกันนะครับส่วนในตัวของออฟเนี่ยจะแนะนำเป็นตัว speed นะครับผมก็คือตัวของ Swift Rush บวกกับตัวของ Time Weave นะครับถ้าหากว่าใคร rune ดีมากพอแล้วเนาะ Swift Rush แล้วก็ Time Weave เพื่อที่จะให้ speed ของเราเนี่ยสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ให้ตัวของอ่า skill ของ Animus ของเราเนี่ยมันสามารถ cooldown มาได้เร็วขึ้นนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยมันรอ turn นานมากเกินไปนะครับผมและถ้าหากว่าให้ดีสุดเลยเนี่ยก็ให้ตัวของ Swift Rush แล้วก็ Time Weave คู่กับตัวของ Swift Tread นะครับผมทั้งหมดสามตัวนี้เนาะอ่ะมันจะทำให้ตัวละครเนี่ยจะเล่นได้ง่ายแล้วก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าในส่วนของ Swift Tread เองเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของ speed นะครับผมให้กับเราเพิ่มเติมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าหากว่าไม่ใส่เป็น Swift Tread ก็อาจจะใส่เป็นตัวของ Swift Smith ก็ได้นะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็จะช่วยส่งผลในเรื่องของการทำให้ speed เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็มันจะบวกในส่วนของ เอ ซี ซี แทนนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าจะเลือกเป็นอันไหนนะครับผมอันที่บวก speed นะครับผมอ่ะตัดตรงนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับผมทีนี้เนี่ยต่อมานะครับผมที่ผมพูดไปว่าตัวละครของน้องเนี่ยแน่นอนว่ามัน boost ในเรื่องของพลังโจมตีได้สูงก็จริงนะครับแต่ในเรื่องของความสามารถในการ save เพื่อนเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครสาย heal นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของหลิงหลัวนะครับผมตัวของ ผู้ฉีนะครับผมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัว เอส เอส อาร์ อ่าไม่ใช่ เอส เอส อาร์ นะฮะหมายถึง เอส อาร์ นะครับอย่างตัวของซาเนียเนี่ยเรื่องของการ heal เลือดนั้นตัวของ Ninfoniel เนี่ยไม่ได้ทำได้ดีมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่า skill ในการเอาชีวิตรอดของเขาเนี่ยมันจะมีเพียงแค่ skill สามกับสองนะครับถ้าหากเราทำเลือดไม่เยอะพอนะครับโล่ก็จะไม่หนานะครับผมและถ้าหากว่า cooldown เรานานเกินไปนะครับในส่วนของ skill สองเราก็แทบจะ heal เพื่อนไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าการคาดหวังในเรื่องของการ heal เนี่ยกับการ save ชีวิตเพื่อนเนี่ยมันจะมีเพียงแค่สอง skill เท่านั้นนะครับโล่หายแล้วก็หายเลยนะครับ heal ทีเดียวก็คือจบเลยเหมือนกันนะครับจะไม่มีการ save ชีวิตเพื่อนเหมือนวาเลเรียนเพิ่มเติมด้วยเนาะไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยสำหรับบาง dungeon ก็ยังคงต้องใช้ตัว heal อื่นๆใช้งานร่วมกันอยู่ด้วยเช่นกันนะครับผม อ่ะส่วนโมดูลกับ shield ที่ผมทำไว้แล้วนะครับผมก็จะทำไว้ประมาณหนึ่งตอนนี้ก็ยังอัพ skill ไม่เต็มนะครับก็ยังใช้เป็นตัวของ Codex อยู่นะครับซึ่ง Codex ก็เอามาใส่แค่ Swift Rush นะครับสิบสองแล้วก็ rune อื่นๆนะครับเนื่องจากว่าไม่ค่อยมี rune สักเท่าไหร่ก็เลยหยิบทุกชิ้นที่มันมีโบนัส speed แล้วก็โบนัส เอช พี เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมทำให้ speed บวกหลังยังได้เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเพราะว่าไม่มี orb เพิ่มเติมด้วยเนาะตรงนี้ก็หยิบมาเพื่อใช้งานไปก่อนประมาณหนึ่งนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็ใส่เป็นโบนัส เอช พี นะครับผมทั้งสามชิ้นเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ทีนี้เนี่ยต่อมานะครับ dungeon ไหนที่เราเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้กันบ้างนะครับต้องบอกว่าหลาย dungeon เลยนะครับที่ใช้งานได้นะครับผมเพราะว่าหลาย dungeon เนี่ยเราจะหยิบตัวละครที่เพิ่มพลังโจมตีได้เยอะมากขนาดนี้เนี่ยมันก็มีไม่เยอะนะครับผมเพราะตัวละครที่เพิ่ม buff โจมตีก็มีแค่ไม่กี่ตัวอย่างเช่นเฟย่าอย่างเช่นบิยอนตินนะครับผมหรือว่าตัวของวาเลเรียนนะครับที่อาจจะมาหยิบแทนเฟย่าบ้างในบางอันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัวของดันโมดูก่อนหลักๆนั้นนันโมดูนะครับที่ใช้งานได้จะมีเพียงแค่สองดันก็คือหนึ่งโดกิโดกินะครับผมหนึ่งดันกับสองออร่านะครับใช้งานได้ดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าเดิมทีใช้งานตัวของวาเลเรียนอยู่พอหยิบตัวน้องเข้ามาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีขึ้นนะครับโดยรูปแบบ comp ทีมที่ผมใช้งานโดกิโดกินะครับผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา auto ให้ดูทีหลังเพิ่มเติมด้วยละกันนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้งานอยู่นะครับอาจจะไม่มีตัว ซี ซี เยอะมากแล้วก็ไม่ได้เป็นทีมทำเวลาอะไรเยอะมากขนาดนั้นเนาะเพราะว่าในเรื่องของการเรียง speed หรืออะไรพวกนี้ก็ยังไม่ดีนะครับผมก็เลยใส่ในส่วนของผู้ฉีมาช่วย save ชีวิตทีมในส่วนตรงนี้แล้วก็เอา Ninfoniel มา boost damage แทนเฟย่าเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เฟย่านะครับผมมันทำให้ damage ยังไม่เพียงพอที่จะปิดมอนใน wave เดียวได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโดกิโดกินะครับผมส่วนในเรื่องของออร่าเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันใช้งานได้ดีมากนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเอามาแทนที่ตัวของวาเลเรียนจากเดิมเนี่ยผมก็ใช้งานประมาณนี้จริงๆมันก็ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมแต่พอเราเอาตัวของ Ninfoniel เข้ามาแทนเนี่ยมันทำให้อัตราการผ่านเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับแต่ว่า speed ในการผ่านเนี่ยมันจะเร็วมากนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยออโรราเนี่ยมันจะตีโล่ไม่ค่อยหมดหรอกนะครับเพราะว่าตัวของ damage ของเขาเนี่ยไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับผมมันทำให้ตัวของโล่ของ Ninfoniel แล้วก็ buff attack เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับผมซึ่งในการ burst สองรอบแรกจากมังกรโคเด็กก็ทำให้ออโรราเกือบตายแล้วเนาะทีนี้เนี่ยพอผ่านสองดันนี้ไปปุ๊บใช่ไหมมันจะมีดันไหนอีกบ้างที่สามารถใช้งานได้นะครับในส่วนของเทเลมาตอนเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้เล่นทีม speed แล้วก็จบไวนะครับอย่างพวก โครอสเฮนริกนะครับผมแล้วก็เฮลคิดอะไรอย่างเงี้ยมาช่วย burst นะครับอาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่าทีมที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยก็ยังคงเป็นทีมที่ทำยังไงก็ได้ให้ผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเสี่ยงเยอะมากขนาดนั้นผมก็เลยยังใช้ทีมนี้อยู่นะครับผมถ้าหากว่าใส่ตัวของ Ninfoniel มาเนี่ยด้วยความที่ว่ามันแพ้ธาตุด้วยนะครับทำให้ตัวของน้องเนี่ยจะบางมากๆก็เลยไม่ค่อยเหมาะกับการใส่ตัวของวาเลเรียนหรือเฟย่านะครับผมอันนี้ก็เป็นดันหนึ่งที่ใช้ไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกดันหนึ่งในส่วนของดันเชลนะครับดันเชลตรงนี้เนี่ยฟาร์มได้หลายดันมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนิโคนาน่านะครับชารอนนะครับผมรวมถึงเรนโกคุสึด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวของโฮยันเนี่ยอาจจะฟาร์มไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจะต้อง fix ว่าเราจะต้องใส่ตัวของตัวแมงกะพรุนไปนะครับผมอ่ะเพื่อที่จะทำให้มันไม่ติด passive นะครับหรือว่าตัว ซี ซี ไปสักตัวหนึ่งมันก็เลยทำให้ตัวของดันโฮยันเนี่ยอาจจะยังไม่ดีมากนะครับแต่เรนโกคุเนี่ยเท่าที่ผมลองใช้งานดูแล้วมันอาจจะมีเงื่อนไขเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าหากเราเป็นผู้เล่นที่แบบว่าของยังไม่ได้ full ยังไม่ได้ end game แล้วก็พวกตัว support speed มันไม่ได้บวกหลังถึงหนึ่งร้อยหกสิบทั้งสามตัวนะครับผมคือถ้าหากว่าเราจะต้องเล่นเนี่ยเราจะต้องเล่นทีมประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะตัดทีมให้ดูประมาณนึงละกันนะครับผม หนึ่งเลยตัว damage หนึ่งตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นลิตติ้งเยลิลิเลียมนะครับผมหรือตัวอะไรก็ได้หนึ่งตัวเนาะสองนะครับตัวของครอสหนึ่งตัวนะครับผมมาทำการลดเกราะนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นนะครับสามก็จะเป็นตัวของลิลลี่นะครับผมมา boost ตัว damage หนึ่งตัวให้แรงๆแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวของ Ninfoniel หนึ่งตัวนะครับแต่ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับผมสามตัวที่อยู่ตรงด้านขวานะครับที่เป็นตัว sup ไม่ว่าจะเป็นครอสเอ่ยลิลลี่เอ่ย Ninfoniel เอ่ยนะครับผมทั้งหมดสามตัวนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ speed ต้องเร็วกว่าตัว monster ที่อยู่ตรงด้านซ้ายนะครับซึ่งในทีมนี้ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย speed มันช้ากว่ามันทำให้การเล่นมันลำบากไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับหาก monster ตัวด้านซ้ายโจมตีไปที่ตัวไหนก็แล้วแต่แล้วโดนใบนะครับผมเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยเรา fail แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย speed ที่เราควรจะทำก็คือต้องทำให้มากกว่าตัว monster ตัวด้านซ้ายซึ่งบวกหลังประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถ้าบวกรวมจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบกว่าๆสองร้อยแปดสิบสาม แปดสิบสี่ประมาณนี้เนาะผมก็จำไม่ได้ละว่า speed ประมาณเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดิมทีก็ไม่ได้ปั้น speed เวอร์ขนาดนั้นเพราะส่วนตัวเนี่ยจะใช้เป็นอีกทีมอยู่มันจะทำให้การเล่นเนี่ยจะลำบากแล้วเรา burst ในสองครั้งแรกเนี่ย ได้ไม่มากพอที่จะทำให้บอสเนี่ยมันเลือดหายให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมแล้วเราเนี่ยก็จะตายไปหลังจากนั้นนะครับผมอันนี้คือจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่ที่ rune หรือของยังไม่แน่นพอเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ในส่วนของตรงนี้เนาะจะเห็นได้ว่าลิลลี่เนี่ยก็คือมันไม่ได้ buff นะครับทำให้ตัว damage เราเนี่ยมันไม่สามารถทำ damage ได้มากพอนะครับแล้วก็ตัวของเรนโกคุเองเนี่ยมันโจมตีก่อนนะครับทำให้โล่ของ Ninfoniel เนี่ยมันหายไปตั้งแต่เรายังไม่ได้ทำการโจมตีด้วยซ้ำมันก็เลยทำให้ burst damage ไม่ได้เพราะถ้าหากว่าโล่ของเขายังอยู่เนี่ยมันสามารถ burst บอสเพียงแค่สองทีก็คือบอสเกือบตายนะครับถ้าใครแรงพอก็คือสองทีแรกเนี่ยบอสตายไปแล้วด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง จนทำให้ผมรู้สึกว่าการใช้ทีมเดิมอย่างตัวของลิงหลัวกับตัวของลุงยามเนี่ยก็ยังคงค่อนข้างที่จะ safe กว่านะครับผมแล้วก็ผ่านได้ง่ายกว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะช้าหน่อยก็ตามนะครับผมก็เลยทำให้ตัวละครตัวเนี้ยถ้าหากจะลงเรนโกคุเนี่ยต้องทำทั้งสามตัวนี้ให้ speed มากพอมากกว่า monster นะครับผมถึงจะทำให้ผ่านดันนี้โดยใช้ Ninfoniel ได้ดีที่สุดนะครับผมอ่ะสำหรับตัวของเรนโกคุเนาะ ทีนี้เนี่ยเราพูดมาถึงจุดนี้ละนะครับผ่านไปประมาณสิบกว่านาทีเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาลงดันให้ดูกันเลยละกันนะครับว่าในแต่ละดันใช้ตัวของ Ninfoniel ได้ดีประมาณไหนบ้างจะเริ่มจากตัวของนิโคนาน่าก่อนเป็นดันแรกนะครับ ตัวของนิโคนาน่าผมก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะครับผมจากเดิมเอาเฟย่ามาช่วย buff damage ตอนนี้ Ninfoniel มา buff แทนรูปแบบการเล่นจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย อ่ะน้องเปิด buff มานะครับผมได้โล่ได้ damage นะครับบอสก็ตีไม่ติด ซี ซี นะครับถ้าเราได้เปิดก่อนเนาะ คลอสลดเกาะลิลลี่ buff นะครับดิตติ้งยิงไปปึ๊บปึ๊บทีแรกก็ครึ่งหลอดนะครับผมแล้วก็รอเข้า turn อีกครั้งหนึ่งแค่นี้ก็คือจบแล้วนะครับไม่มีอะไรมากถือว่าเป็นดันที่ง่ายมากเลยนะครับพอได้ตัวละครตัวนี้มามันทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถ burst บอสได้ภายในแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้งเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวละครของ Ninfoniel เนี่ยสามารถเล่นดันนี้ได้จบง่ายมากนะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นดันที่สองนะครับผมเป็นส่วนของชารอนนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าชารอนจะเล่นไหวเหรอครับเนื่องจากว่าตัวละครของเขาเนี่ยมันแพ้ธาตุใช่ไหมธาตุสีเขียวแต่เราไม่สนใจครับเราสนใจแค่ว่าทำไงก็ได้ให้น้องมาเปิด buff นะครับแล้วก็ให้ดิตติ้งยิงในสองครั้งแรกให้จบแค่นั้นก็คือพอแล้วนะครับทีมที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น comp ทีมนี้เลยนะครับชารอนปลาทองนะครับผมดิตติ้งแล้วก็ลิลลี่เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็รูปแบบก็จะประมาณนี้เนาะน้องเปิด buff ก่อนนะครับผมในส่วนของการเปิด buff speed ชารอนโจมตีมาโล่มันไม่หมดนะครับผมมันทำให้ buff damage ยังอยู่แต่ตอนนี้รอบนี้เหมือนกับว่า speed มันจะช้าไปนิดนึงเนาะโล่ก็เลยหายไปเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรช่างมันนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเปิดใหม่รอบสองก็ได้เนาะดิตติ้งก็เปิดมาได้ buff โจมตีแล้วก็ยิงปึ๊บปึ๊บไปทีแรกนะครับผมอ่ะ ตรงนี้เนาะเรามี buff ต้านทานสถานะผิดปกติก็ยังพอทนได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับในส่วนของสอง turn แรกเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร ตรงนี้ลิลลี่ก็จะดึง turn เพิ่มขึ้นมาให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่าแล้วก็สุดท้ายก็ดิตติ้งก็ยิงไปอีกทีหนึ่ง อ่ะแค่นี้ก็คือบอสเกือบตายแล้วนะครับที่เหลือก็รอให้ดิตติ้งเนี่ย skill สามวนอีกรอบนึงก็คือจบแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมีส่วนของ Ninfoniel เนี่ยมีตายบ้างนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวเขาเนี่ยมันแพ้ธาตุนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของดันนี้เนี่ยเขามีโอกาสตายเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมถ้าหากว่ามันผ่านในเรื่องของการ buff สองรอบแรกไปแล้วเนี่ยก็คือของเขาเนี่ยมีประโยชน์แค่นั้นแหละก็คือดีสุดแล้วนะครับที่เหลือก็รอให้ตัวละครทั้งสามตัวที่เหลือมันช่วยแบกกันนะครับผมแค่นี้ก็สบายๆแล้วเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมถึงแพ้ธาตุก็ยังเล่นได้เนาะ ชึบ buff ไปอ่ะยิงนะครับผมดิตติ้งเข้า turn อีกรอบหนึ่ง จบแล้วฮะอันนี้ก็คือถือว่ารอดนะไม่ตายในการโจมตีครั้งก่อนหน้านี้นะครับผมสุดท้ายในส่วนของเรนโกคุเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่า rune ผมเนี่ยมันยังไม่แน่นพอแล้วทีมยังไม่ดีพอผมก็ขอข้ามในส่วนนี้ไปเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราจะไปดูใน dungeon ของโมดูลของโดกิโดกิกับออโรรากันต่ออีกสองดันนะครับผม อ่ะทีมที่ใช้นะครับก็ประมาณนี้แหละมีระบบ save ทีมเข้ามาใหม่นี่คือทำให้รู้สึกว่าการจัดทีมลง dungeon เนี่ยง่ายหมดเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเปลี่ยน rune เปลี่ยนอะไรเหมือนเมื่อก่อนเนาะ อ่ะ น้องทั้งสองทั้งสามจะค่อยๆ buff กันไปนะครับผม Ninfoniel มาถึง turn นะครับเปิด buff อ่ะ โอเคนะครับน้องแว่นก็หลับไป ปึ๊บนะครับผมที่เหลือก็ ตัวของ นิโมชาก็จะทำการยิงนะฮะ อุ้ย damage รอบนี้เหมือนจะไม่พอนะครับปกติคือมันต้องตายไปแล้วเนาะ อ่ะปกติมันจะต้องตายไปแล้วนะไม่แน่ใจว่าตะกี้คือมัน buff เกาะติดหรือเปล่านะครับผมเออผมก็ไม่ทันดูเหมือนกันเพราะปกติเนี่ยจริงๆก็คือ turn แรกนิโมชาก็จะยิงตายไปเลยนะแล้วก็พอไป turn ที่สอง Ninfoniel ก็จะ buff ใหม่นะครับผมแล้วก็เล่นใหม่อีกทีนึงแต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวของน้องแว่นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ใส่มังกรนะครับก็เลยทำในเรื่องของความเร็วในการฟาร์มตัวของโดกิโดกิเนี่ยได้ไม่ดีมากขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวอาจจะต้องไปฟาร์มเรนโกคุเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาทำให้น้องแว่นเนี่ยดีกว่านี้เนาะอันนี้ก็อาจจะเสียเวลาไปหน่อยเดี๋ยวผมก็จะเร่งความเร็วไปเลยละกันนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูเยอะเนาะ อ่ะโอเคนะครับเหลือตัวสุดท้ายละอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับผมแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันก็ช่วย boost damage ให้ดีมากๆถ้าหากว่าใครเนี่ยทีมแรงอยู่แล้วนะครับผมก็ใส่ตัวนี้ไป boost damage เพิ่มเติมในการเล่นพวก content เหล่านี้เนี่ยได้นะครับผม เหมือนต้านทาน damage เขาจะกลับมาพอนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวตีให้ตายไปปึ๊บนะครับผมอ่าโอเคแค่นี้ก็คือจบละ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนของ dungeon Aurora นะครับผมใช้งานได้ดีขึ้นประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีมของ Aurora ก็ยังคงเป็นทีมเดิมนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเล่นทีมเป็น Play Safe นะครับ โดยมีหลิงหลัวล้าง buff เหมือนเดิม ไวเปอร์เอามาทำการลด damage นะครับผมแล้วก็ที่เหลือเปลี่ยนจากวอลเลเรียนเป็น Ninfoniel นะครับผมเพื่อที่จะมา boost damage ให้มันจบเร็วขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อดีตรงที่ว่าตัวของบอสเนี่ยเขาได้เปิดก่อน มันทำให้โล่ของ Ninfoniel เนี่ยมันไม่ได้หลุดจากการโจมตีของบอสเนาะเพราะว่าตัวของน้องเนี่ยจะมา buff ในตอนที่แบบบอสตีไปละในรอบแรกนะครับผมก็เลยสบายๆนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ไวเปอร์ตีไปแล้วก็ลิลลี่ดึงเกจขึ้นมา ดิตติ้งยิงครับบึ๊บบึ๊บอ่ะรอบแรกก็ลดไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหลอดเลือดก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม อันนี้ speed เพิ่มขึ้นมาเร็วไปหน่อยไม่แน่ใจว่าบอสตีแล้วโล่จะหลุดหรือเปล่าเนาะในรอบที่สองนะครับถ้าไม่หลุดก็จะยังมีผลอยู่ในรอบถัดไปนะครับ อ่ะดิตติ้งเดี๋ยวโดนดึง turn มาแล้วก็ยิงไปอีกรอบหนึ่งสองครั้งก็ครึ่งหลอดละ เนาะ ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใช้พวกโลซ่าโคลอสนะครับถือว่ามันทำให้เราเนี่ยจบดันได้เร็วขึ้นค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเนาะอ่ะสำหรับตัวของดันนี้นะครับออโรราเนี่ยถือว่าชิลเลย แป๊บเดียวใกล้ตายแล้วฮะ เดี๋ยวน่าจะรอหลิงหลัวล้าง buff แล้วก็ฮิวรอบนี้มาเพิ่มเติมอีกหน่อยก็คิดว่าน่าจะตายแล้วเนาะ แต่คิดว่า skill มันก็น่าจะเปิดก่อนหรือเปล่าผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เออเหมือนล้าง buff ยังไม่ทันเสร็จเนี่ย เดี๋ยวต้องรอล้างอีกรอบหนึ่ง อุ้ยโดนเบิ้ล turn ดิตติ้งเกือบตายฮะ อ่ะโอเคนะครับรอบนี้ก็จะเป็นการยิงครั้งสุดท้ายละ อุ้ยไม่ตายเกาะหาย <laughs> ต้องต้องรออีก turn หนึ่งอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะฮะก็ยิงไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น dungeon ทั้งหมดที่ตัวละครตัวนี้สามารถนำไปลงได้ในส่วนของการฟาร์มเนาะ นอกจาก dungeon เหล่านี้ที่เราเนี่ยให้ดูไปข้างต้นนะครับด้านกิจกรรมอื่นๆก็ยังคงเล่นได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโรงละครบอสกิลนะครับในตัวของ พี วี พี เนี่ยยังไม่ได้ลองนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเยอะมากขนาดนั้นสักเท่าไหร่เพราะว่าเข้าไปเนี่ยก็ตีตีเก็บแต้มแล้วก็ออกนะครับผมอ่ะส่วนของ Ethernet นะครับหรือว่าในตัวของดันสามทางอะไรพวกนี้หรือว่าตัวของลิฟต์เนี่ยใช้งานได้ดีนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆด้วยเนาะถือว่าเป็นตัว support ที่ควรค่าแก่การเปิดถึงแม้ว่าในเรื่องของการ heal ของน้องเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีนักแต่ในตัวของการ boost damage ตัวของน้องเนี่ยทำได้ดีจริงนะครับผมหลักๆตัวละครตัวนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน